เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็พาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota Avanza ครับ เครื่องดี เกียร์ดี สีสวย เดิมๆบางๆทั้งคันนะครับ สภาพดีไปเที่ยวได้ทั้งครอบครัวครับสายแคมป์สายครอบครัวไม่ควรพลาดครับ เหมาะเลยทีเดียวนั่งสบายใส่ของได้เยอะ แม็กสวยยางดอกหนา เครื่อง หนึ่งจุดห้า ครับ ปี สองพันเจ็ด เกียร์ออโต้ บอดี้ดีทั้งหน้าทั้งหลังไม่มีชนหนัก แอร์เย็นเจี๊ยบพร้อมใช้ต่อได้เลย ภายในสวยนะครับ เบาะหนังที่นั่งสามแถวพับเรียบปรับนอนได้ นั่งแบบสบายๆครับ ไปกันหมดครอบครัวเลย สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่อยุธยา เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่ข่าวเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย มีแอร์แถวหลังให้ด้วยนะครับ เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันแน่นอน แอร์บนเพดานครับ ถึงแถวหลังสบาย ราคาเปิดมาที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสภาพดีเดิมๆโรงงานพร้อมใช้ สนใจติดต่อเข้าไปได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ